บี อี ทำอะไร
มีอะไรก็ติดตามเฟซบุ๊กนะคะได้
เบอร์โทรอยู่ในนี้ใช่ไหม
ก็โทรอยู่ตรงนี้ค่ะด้านล่างนี้ไหนไหม
แค่นี้เลยแค่นี้เลยเดี๋ยวพี่ไปจับข้อมูลให้เองนะ
เขาก็เหมือน
น้องบุตรของพี่
มองไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไร
ดีใจที่น้องบุตรจะได้มาเป็น
เป็นเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
รุ่นน้องของพี่จริงๆ
ปกติ
ค่ะ
นะครับพี่เรียกน้องบุตรว่าเป็นน้องมาตั้งนานเป็นเวลาหนึ่งครึ่งปีไม่ใช่หนึ่งปีสามสี่เดือนเองในวอริก
มีรายละเอียดเข้ามา
สามเดือนหรือสี่เดือนนะกันยานะครับ
กันยา
มีอะไรบ้างนะ
สุดท้ายแล้วก็ได้วันนี้ และได้เรียกน้องบุตรอย่างเต็มปากเต็มคำว่าเป็นรุ่นน้องของพี่
แล้วอย่างนี้ถ้าเขาเคาะสมมติ
น้องเป็นรุ่นน้อง
ปี
อืม เร็วมาก นี่หรือแกรุ่นลูกฉันเนี่ย
ไม่แนะนำให้ดู
นะสักทีหนึ่งนะครับก็
ให้ดูร้านธรรมศาสตร์เราต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนนะแล้วไป choice
congratulations นะครับ และพี่เชื่อว่าแกไปที่ไหนก็ตาม
choice ที่หลังนะคะแม่
ไม่พูดถึงว่าสมมุตินะสมมุติว่าได้นะว่าไปเรียนจริงๆมัน
แกก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าแกจะเข้าจุฬาเข้าธรรมศาสตร์
เดี๋ยวความ
มันจะผ่านไปได้แบบไม่รู้เลขได้สูงอย่างเงี้ย
แกถามตัวเองก่อนแล้วกัน นะครับว่า
ความจิตใจมันจะความฮึกเหิมมันจะหายนะคะแม่
ว่าสิ่งที่คุณ
เออ
ได้มาในขณะนี้มันได้แลกมากับ
เข้าจุฬาธรรมศาสตร์
ความเหนื่อยยาก
อย่าเพิ่งคิดถึงเลข
ความลำบากความท้อ
เอาเป็น choice สุดท้าย
จำได้ไหมหนูชอบขึ้นมาบอกพี่ว่าพี่พี่หนูเจนติดไหมพี่พี่หนูจะไหวไหมพี่พี่หนูทำได้ไหม
พี่เข้าใจผิดนึกว่าเขาจะดู เกรดเฉลี่ย
วันนั้นน่ะกับวันนี้ feeling มันต่างกันเลย
ตรงนี้
ไม่ตามตารางเลยแม่
แต่ไม่มีวันนั้น
ถ้า บี บี เอ
จะไม่มีวันนี้
จะมีกันแค่สี่สามที่ต้องใช้เกรดเฉลี่ย
นะฮะก็ congratulations และพี่สัญญาว่าถ้าพี่ว่างพี่จะไปทำเคลียร์ตารางละ พี่จะไปงานรับน้อง
รับน้อง
ของ บี อี นะครับ
มันยังให้มาอีกเหรอ
ก็คือไปไปไม่รู้จักใครอะชัวร์แต่แค่รู้จักนักเรียนตัวเองก็โอเคแล้วก็แต่แต่แค่บอกพี่เนิ่นๆหน่อยว่าพี่บีค่ะรับน้องวันไหน
รับน้องใช่ไหม
พี่จะได้เคลียร์ตารางสอบ ดีใจด้วย congratulations นะ
ขอบคุณ
เออเด็ก บี อี
เด็กวีอี
เออคนเนี้ย บี อี ชัวร์คนเนี้ย คนเนี้ยบี
อย่างนี้ไม่ใช่รุ่นพี่แล้วรุ่นน้า
อีแน่ๆรุ่นลุงก็ได้ป่ะ โอเคจ้ะที่รัก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีรีบๆตัดใจให้ได้นานๆเหนื่อย